อุ้ยทุกคนเจอข้าหลวงแล้ว อุ้ยทุกคนเจอข้าหลวงครับโอ้โหสวยมากทุกคน อุ้ย แบตกล้องก็จะหมด แบตกล้องก็จะหมด
ก็ปัง
ตอนนี้
แต่น้องผมก็
อุ้ย อุ้ยโอ้โหทุกคนเห็นไหมมันมีลายดอกที่ตัว
มา ติดไม่เยอะด้วยนะ
ใช่ติดไม่เยอะ ติดไม่เยอะด้วย
เยอะอยู่
เรียบร้อยนะครับช่อนข้าหลวง โอ้โห เดี๋ยวนะทุกคนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ดูตัวนี้นะครับช่อนข้าหลวงเนี่ยเห็นไหมมันจะมีจุดตรงนี้ไต่เข้ามาใกล้ๆนะครับ
ใช่ใช่ครับ
กล้องเข้ามาใกล้ๆมันจะมีจุดเขาเรียกว่าลายดอกเนาะ ตัวนี้สมบูรณ์มากนะครับ อ้วนสมบูรณ์มากดู เดี๋ยวผมจะรีบถ่ายรีบปล่อยนะครับตัวนี้ มาทุกคนตอนนี้ปลดเบ็ดแล้วนะครับ ตัวนี้นะ โอ้โห ลายสวยมากดอกสวยจริงๆโอ้โหช่อนข้าหลวง
ครับสวยสวย
มาถึงแล้วนะนี่แหละ ที่ผมมาคือตัวนี้เลยนะครับ
<laughs>
ตัวนี้เลยนี่ ให้ดูดอกชัดๆอีกที
ครับ
ตัวนี้มีประมาณ2 โลนะครับ
สองขึ้นครับ
ประมาณ2ขึ้นด้วย โอ้โห โอเคเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปแล้วก็ รีบปล่อยนะครับวันสุดท้ายพอดีกำลังจะกลับด้วยนะครับก็นี้โอ้โหโทรฟี่ของวันจริงๆ
ครับ ครับ
สุดยอดเลยครับไต่ลงโอ้โห วันสุดท้าย เดี๋ยวเราจะปล่อยน้องไปก่อน
เลยครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะทำการปล่อยตัวนี้นะครับเอาน้องขึ้นมานานละ นะ ไปกลับสู่ธรรมชาติขอบคุณมากนะโอ้โหสุดยอดเลย ขึ้นมา ให้ชมนะครับ โอ้โหสวยงามจริงทุกคน นี่ดูลายน้อง โอ้โห ยังแข็งแรงดีนะเห็นไหมครีบเขาจะแบบ เนี่ยเห็นไหมสยายสวยงาม โอ้โห ไป เดี๋ยวปล่อยน้องกลับไปบ๊ายบายโอ้ย
บ๊ายบาย
สุดยอด
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
ครับ
ไปสำเร็จ
ครับ